สวัสดีค่ะนักศึกษาคะวันนี้เราอยู่กันที่บทที่ 14 นะคะ การวิเคราะห์การถดถอย แต่ว่าวันนี้จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์การถดถอยเชิงพหุคูณนะคะ multiple linear regression analysis นะคะ การวิเคราะห์การถดถอยเชิงพหุคูณเนี่ยเป็นการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรอิสระ หลายตัวกับตัวแปรตาม 1 ตัวนะคะ เพื่อดูว่ามีตัวแปรอิสระตัวไหนบ้างที่ร่วมกันทำนาย หรืออธิบายความผันแปรของตัวแปรตาม ซึ่งเขียนเป็นสมการได้ก็คือ y เท่ากับ b 0บวก b 1 x 1บวก b 2 x 2บวก b k ไปเรื่อยๆค่ะ มี x กี่ตัวก็ตามนั้นเลยนะคะ มาดูกันค่ะ มันมีข้อตกลงด้วยนะคะ ข้อตกลงเบื้องต้นก็คือตัวแปรอิสระและตัวแปรตามเนี่ย มันจะต้องเป็นตัวแปรเชิงปริมาณ หรือว่าเป็นตัวแปรต่อเนื่อง แล้วก็มีระดับการวัดเป็น interval หรือว่า ratio scale แต่ทีนี้ถ้าสมมติมันมีตัวแปรอิสระบางตัวเนี่ยเป็นเชิงกลุ่มได้ไหมเป็นเชิงกลุ่มได้นะคะ เชิงกลุ่มก็คือเป็นพวก ordinal กับ nominal scale นะคะ ต้องแปลงให้เป็นตัวแปรหุ่นซะก่อนนะคะ ซึ่งก็มีค่าเท่ากับ 0 กับ 1 แต่ว่ามันก็ไม่ควรจะมีตัวแปรประเภทนี้มากเกินไป เพราะมันจะทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนได้ นะคะ ข้อที่ 2 ก็คือตัวแปรอิสระและตัวแปร อิสระแต่ละตัวเนี่ยจะต้องมีความสัมพันธ์เชิงเส้นกับตัวแปรตาม ในขณะที่ตัวแปรอิสระก็ไม่ควรมีความสัมพันธ์กันเองนะคะ ค่าสหสัมพันธ์ ของตัวแปรอิสระระหว่างกันเนี่ยไม่ควรจะเกินจุด8นะคะ อันนี้ให้จุด7แต่ครูให้จุด8นะคะ ทีนี้ถ้ามันเกิน มันจะเกิดปัญหา multicollinearity นะคะ ซึ่งไอ้ปัญหานี้ก็คือตัวแปรอิสระมันมีความสัมพันธ์กันมากเกินไป มันทำให้สัมประสิทธิ์การตัดสินใจหรือ R square เนี่ยมันสูงเกินความเป็นจริงนะคะ ทีนี้ ข้อที่ 4 ก็คือการแจกแจงจะต้องเป็นโค้งปกตินะคะ แล้วก็ y มีความแปรปรวนเท่ากัน ที่ทุกค่าของ x แล้วก็ความแปรปรวนของค่าความคลาดเคลื่อนจากการพยากรณ์หรือว่าค่า residual เนี่ย ที่ทุกจุดบนเส้นถดถอยมีค่าเท่ากันค่ะ การทดสอบสมมติฐานก็จะเริ่มต้นด้วย ข้อสมมติฐานที่เราตั้งไว้นะคะ แล้วก็มาดูว่าเราตั้ง อันนี้เป็นสมมติฐานที่ตั้งไว้ในบทที่1เนาะ แล้วก็มาแปลงให้เป็นสมมติฐานเพื่อการทดสอบนะคะ ก็ใส่สัญลักษณ์เข้าไปนะคะ แล้วก็กำหนด สมมติฐานที่เป็นกลางขึ้นมาเพื่อให้ตรงข้ามกับสมมติฐานของเรานะคะ ทดสอบด้วย multiple regression นะคะ การทดสอบเนี่ยเราจะเริ่มที่การตรวจสอบคุณสมบัติของมันก่อนด้วยการหาค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์แบบเพียร์สันนะคะ หรือว่า Pearson coefficient นะคะ แล้วก็ดูค่าของมันว่ามันไม่ควรจะเกินจุด8นะคะ แล้วก็ดู VIF นะคะ หรือค่า variance inflation factor นะคะ ซึ่งต้องไม่เกิน10นะคะ มาดูกันค่ะในแต่ละค่า อันแรกวิเคราะห์ค่า correlation ก่อนนะคะ Pearson correlation ไปที่ analyze เลือก correlative เลือก correlate นะคะ แล้วก็ไปที่ bivariate นะคะ เสร็จแล้วเลือกตัวแปรที่เราจะ ทดสอบ เลือกตัวแปรที่เราจะหาค่าเพียร์สันเนี่ยนะคะ ก็คือมันจะต้องเป็นตัวแปรอิสระที่เราจะเอามาทดสอบกับตัวแปร y นะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คือมี t1 ถึง t7 นะคะ TA1 ถึง TA7 กับ TB4 นี่เป็นตัวแปรตามนะคะ ก็เอาใส่เข้าไปนะคะ จากซ้ายย้ายไปฝั่งขวาเนาะ เสร็จแล้วก็กดโอเค โอเค ก็จะได้ตัว correlation ตัวนี้ออกมานะคะ แล้วก็จะลบพวกนี้ทิ้งไปนะคะ ตรงนี้ลบทิ้งไป ให้เหลือซิกเดียวนะคะ ซึ่งมัน อันนี้มันจะเหมือนกันค่ะ ตัวเลขมันจะเหมือนกัน ก็ให้ใช้ทางเดียวจะได้ไม่สับสนนะคะ ทีนี้ เราจะมาดูค่า VIF นะคะ ค่า VIF เนี่ยเราวิเคราะห์จากการ จาก regression นะคะ ไปที่ analyze เลือก regression นะคะ แล้วก็เลือก linear นะคะ เสร็จแล้วเราเลือกเฉพาะการวิเคราะห์ค่า VIF เนี่ยเราจะวิเคราะห์เฉพาะตัวแปรอิสระเท่านั้นนะคะ ดูเฉพาะตัวแปรอิสระ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเลือกตัวแปรอิสระ 1 ตัวเนี่ยไปใส่ในช่อง dependent แล้วตัวที่เหลือทั้งหมดนะคะ ซึ่งเรามีทั้งหมด 7 ตัวนะคะ เราใส่ใน dependent 1 ตัวก็เหลือตรงนี้ 6 ตัวนะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่ statistic นะคะ หรือ statistic ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ เอาตัวนี้ออก เอาตัวนี้ออก แล้วก็ใส่ collinearity diagnostic เนี่ยลงไปตัวเดียวนะคะ เสร็จแล้วก็ continue ค่ะ แบบนี้นะคะ continue เสร็จแล้วก็จะได้ผลมาแบบนี้ค่ะ ก็จะเห็นว่าก็จะมาดูเฉพาะค่านี้ค่าเดียวเลยนะคะ ก็คือค่า VIF เนี่ยค่ะ ก็จะมันไม่ควรจะเกิน 10 นะคะ อันนี้ยังไม่ถึง 5 ด้วยซ้ำก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ก็ทำอีกค่ะ ทำอีกวนค่ะ เมื่อกี้ T1 TA1 อยู่ข้างบนใช่ไหมต่อไปก็เอา TA2 ไปอยู่ข้างบนค่ะ นะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็กดไปเรื่อยๆค่ะ กดโอเคไปเรื่อยๆนะคะ เปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆอะค่ะ นะคะ โดยดังนั้น หลังจากที่ครูวิเคราะห์มาเนี่ยก็จะพบว่าค่า VIF ที่วิเคราะห์ที่เกิดจากการเปลี่ยน อันนี้เป็น TA2 แล้วนะคะ ก็ยังไม่เกิน 10 นะคะ อันนี้เป็น TA3 ก็ไม่เกิน 10 ค่า VIF ทั้งหมดเราก็ไม่เกิน 10 เนี่ยค่ะ วิเคราะห์ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะพบว่าค่า VIF ที่วิเคราะห์ได้ทั้งหมดเนี่ยไม่เกิน 10 เลยนะคะ หลังจากที่เราตาลายไหมเนี่ย หลังจากที่เราวิเคราะห์ไปทั้งหมดเรียบร้อยทั้งค่า Pearson correlation แล้วก็ค่า VIF เราครบตามที่เราต้องการแล้ว เราก็ไปที่ output นะคะ แล้วก็ไป export ข้อมูลไปไว้ที่ Word เนาะ แล้วก็เอาไปเก็บไว้ในผลการวิเคราะห์ในชื่อสัมประสิทธิศาสตร์สัมพันธ์แล้วก็ VIF นะคะ save โอเค แล้วก็โอเคนะคะ ก็เซฟเก็บไว้ ทีนี้การรายงานผลการวิเคราะห์สถิติ อุ๊ย อันนี้เป็น multiple นะคะ สถิติ ถดถอย เชิงพหุคูณนะคะ multiple linear regression เนี่ยอันนี้ก็ copy จากอันเดิมมานะคะ ผลการตรวจสอบคุณสมบัตินะนักศึกษาก็ต้องเขียนตามนี้นะคะ ผลการตรวจสอบคุณสมบัติของตัวแปรนะว่ามีความเหมาะสมกับ เทคนิคการวิเคราะห์พหุคูณหรือไม่นะคะ ก็ได้ผลดังตารางเนี่ยค่ะ ก็จะพบว่า สัมประสิทธิศาสตร์สัมพันธ์ที่ตารางสัมประสิทธิศาสตร์สัมพันธ์ที่ให้เนี้ยจะมีค่าต่ำสุดอยู่ที่3จุด โทษที 0.332 และค่าสูงสุดของมันจะอยู่ที่จุด668นะ ซึ่งไม่ถึงกับจุดไม่ถึงจุด8นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่ามีคุณสมบัติที่จะนำไปวิเคราะห์ค่า เพียร์สันได้ เอ้ย โทษที นำไปวิเคราะห์พหุคูณได้ เริ่มดึก คุณเริ่มงง คุณเริ่มง่วงละ <laughs> นะคะ ทีนี้ อันนี้เป็นตารางสรุป พอเขียนตารางนี้เราก็ต้องเขียนสรุปนิดนึง ก็คือจากตารางที่ 2.11 พบว่าค่าสัมประสิทธิศาสตร์สัมพันธ์ระหว่างการรับรู้จิตสำนึกของผู้ผลิตประกอบด้วยก็บอกองค์ประกอบของเขาไปนะคะ 7 องค์ประกอบนะคะ กับความตั้งใจซื้อแล้วก็ตัวแปรตามอีก 1 ตัวมีค่าอยู่ระหว่างนะคะ อันนี้อยู่ระหว่างจุด332 ถึงจุด668นะคะ ซึ่งไม่เกินจุด8นะคะ แล้วก็พิจารณาค่า VIF เมื่อกี้พบว่าไม่เกิน 10 ก็แสดงว่าตัวแปรอิสระเนี่ยไม่ก่อให้เกิดปัญหา multicollinearity สามารถนำไปวิเคราะห์ ถดถอยเชิงพหุคูณได้นะคะ ทีนี้เราก็เริ่มต้นวิเคราะห์ถดถอยเชิงพหุคูณนะคะ ก็เริ่มต้นจากการไปที่ analyze นะคะ เลือก regression แล้วก็เลือก linear ก็จะได้หน้าจอนี้ออกมาเนาะ เราก็จะเอาตัวแปรพวกนี้ออกกลับคืนไปนะคะ เพื่อที่จะวิเคราะห์ โทษที โทษที ถูกแล้ว <laughs> ครูเบอร์จริงๆด้วย นะคะ อันนี้ก็คือเราจะเอา ตัวแปร ตัวแปรตามอะค่ะ ไปไว้ข้างบนนะคะ ส่วนตัวแปรทั้ง 7 ตัว ตัวแปรต้นนะคะ เอามาใส่ช่องนี้นะคะ เลือก enter นะคะ เสร็จแล้วก็ ช่อง statistic ต้องเอากลับมาเป็นที่เดิมก็คือ model fit กับช่อง estimate ตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ continue แล้วค่อยโอเคนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ นี่หน้าตาแบบนี้ นะคะ แล้วก็เซฟไว้เหมือนเดิมค่ะ เข้าไปที่ output นะคะ คลิกขวา1ครั้งแล้วเลือก export นะ เอาข้อมูลของเราไปไว้ใน Word นะ ในชื่อของ multiple regression นะคะ แล้วก็เซฟกดโอเคนะคะ การรายงานผลค่ะ เนื่องจากวันนี้ครูดึกครูเหนื่อย ครู เลยรีบมากเลยยังไม่แน่ใจว่าหนูจะเข้าใจกันหรือเปล่านะคะ ตารางที่ ก็เขียนชื่อตารางเนาะตารางที่ 2.12 การวิเคราะห์ถดถอยเพื่อพยากรณ์ความตั้งใจซื้อผ้าทอของนักท่องเที่ยวในจังหวัดสุพรรณบุรีโดยภาพรวม แล้วก็จำแนก ตามองค์ประกอบของการรับรู้จิตสำนึกนะคะซึ่งองค์ประกอบการรับรู้จิตสำนึกเนี่ยประกอบไปด้วย7ข้อนี้นะคะ7ข้อนี้นะคะ ผลการวิเคราะห์ก็คือ ยกตารางนี้ทั้งตารางมาใส่ตรงนี้เลยนะคะใส่ตรงนี้เสร็จแล้วเอาค่าตัวเลขนี้ก็โยงตามนี้นะคะเนี่ยครูโยงตามนี้เลยนะ อันนี้นักศึกษาจะดูง่ายนะคะเดี๋ยวPowerPoint จะส่งเข้าไปในไลน์ของ ห้องเรานะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายใต้ตารางก็จะมีบอกค่ะนักศึกษาเขียนตามนี้ได้เลยนะคะแล้วก็เปลี่ยนข้อมูลจากของครูเป็นข้อมูลของนักศึกษาได้เลยแล้วก็ตัวเลขก็ตามนี้เลยค่ะไม่ได้ยากอะไรนะคะ ส่วนอันนี้เป็นยังไม่จบนะคะ ก็พออธิบายตรงนี้เสร็จปุ๊บก็จะมาต่อด้วยคำอธิบายตรงนี้นะคะคำอธิบายอันนี้จะเป็นการเขียนสมการนะคะ สมการที่เขียนก็จะได้เป็นตัว y y ของเราก็คือความตั้งใจซื้อผ้าทอของนักท่องเที่ยวในจังหวัดสุพรรณบุรีโดยภาพรวมเนี่ยนะคะแล้วก็ เป็นสัญลักษณ์ของ y นะเท่ากับ ค่าคงที่ก็เอาค่า b ตรงนี้มาก่อนค่าคงที่ นะคะ 1.905 บวกด้วย การจะนำค่าคงที่ตรงนี้มาเขียนได้ต้องดูตัวข้างหลังก่อนนะคะว่ามันซิกหรือเปล่าเอาเฉพาะค่าที่มันซิกค่าไม่ซิกไม่เอามานะคะเพราะฉะนั้นจะเริ่มต้นที่ค่าคงที่ก็คือค่า constant หรือค่าแรกเนี่ยค่ะ มันเป็น 0.00 ก็เลยเอาตัวเลขข้างหน้าตรงตัวเลขตรงเบต้าตรงนี้มาใส่ได้ก็เป็น 1.905 นะคะบวก245 คือตัวนี้นะคะแล้วก็คูณกับการอนุรักษ์ คูณกับความเป็นธรรมชาติตาลายนะคะความเป็นธรรมชาติซึ่งมันแถวเดียวกันนะคะแล้วก็ลบค่ะตรงนี้มันเป็นลบค่ะลบเจอบวกก็เป็นลบนะคะ เพราะจริงๆมันเป็นเครื่องหมายบวกนะมันจะบวกตัวนี้แต่ลบเจอบวกเป็นลบค่ะก็เลยเอา ตามด้วยลบ229นะคะคูณอยู่กับการอนุรักษ์วัฒนธรรมบวกด้วยจุด303เนี่ยค่ะคูณกับความมุ่งมั่นแล้วก็บวกด้วยจุด228คูณกับความตั้งใจ ตัวนี้ไม่ต้องบวกนะคะเพราะว่าค่าซิก ค่า sig เนี่ยมันมากกว่า 0.05 เพราะนั้นพวกนี้ถือว่าไม่มีผลนะคะไม่มีผลต่อความตั้งใจซื้อผ้าทอของนักท่องเที่ยวนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทดสอบ ข้อมูลการทดสอบสถิติ ถดถอย เชิงพหุนะคะหรือเชิงพหุคูณนะคะ ก็จบแค่นี้